แม่ วันนี้ผมมาเล่นปืน L นะครับ แน่หลายคนนี่คงงงไอ้เหี้ยแม่งลายอะไรวะใช่ไหม <laughs> ถ้าใครเล่นเคาน์เตอร์นี่จะรู้ดีนะว่ามันเป็นปืนลายอะไรนะครับ มันคือลาย ASIIMOV นั่นเองนะครับ แง อ่าลืมบอกอะมันเป็น mod นะครับผมเบื่อลายเก่านะเลยมาลง mod เฉยๆ ก็ ส่วน mod นะครับผมจะแจกไว้ใต้คลิปนะครับ ไปดูกันได้เอ้ยไปไปเล่นกันได้มี backup ไว้เรียบร้อยนะ ถ้าถามว่าโดนแบนไหมกูก็ไม่รู้ เฮ้ยยิงไม่โดนเชี่ย เอ้ย ถ้าถามว่ามันโดนแบนไหมก็เนี่ยผมใช้อยู่มันไม่เห็นโดนแบนอะไรเลยนะครับ ก็นะครับใครเอาไปลงช่องตัวเองก็แบบฝากให้เครดิตหน่อยก็ดีนะครับ อุตส่าห์นั่งทำ โอ้โหไอ้สัส โอ้โหยัดแม่ทำเว็บเกียร์หลอกขายรหัส ไปด่ากัน โอเคนั้นก็ฝากไปด่าด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ดอกทองคุ้นๆอ้าว <laughs> เดี๋ยว ไปด่ากันอะไรของแม่งวะไอ้สัตว์ นี่หรือประเทศไทย ยิงโดนแต่ไม่ตาย นี่มันบ้าอะไรกัน มึงเมื่อไอ้เซิร์ชไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนตายต่อหน้าเลย เย็ดแม่ โอ้โหไอ้สัตว์ ปืนมึงโหดกว่าแอลกูอีก โอ้โห เย็ดเค อ่ะบินด้วยบินโชว์กูเลยไอ้สัตว์ เย็ดเค โอ้โหโอ้ <laughs> อ่ะมึงเล่นไปเลยเล่นไปคนเดียวเลย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว ฟันโดนเชย ผมรู้เท่าไม่ถึงการครับผมรู้ผมรู้เท่าไม่ถึงการ เกือบตาย เฮ้อ อ้าวตายต่อหน้ากูเลย เอากระตุกเฮ้ยเอาโถถ้ามันไม่กระตุกนะมึงไอสัตว์มึงตายแล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยจะรัวไปไหนบอกเลยว่าตั้งแต่มีคลิปอะไรนะทศกัณฐ์คุยกับ จี เอ็ม อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งมีคนมาบอกโดนแบนโดนแบนเป็นเป็นร้อยเลยรู้ไหมฮะ ซึ่งกูก็ตอบไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้ว แต่ก็เมนมาเถอะครับชอบ คลิปจะได้ดูแบบไอ้เหี้ยคลิปคนดูเยอะมาก <laughs> เฮ้ยดีโหลดยังไม่เสร็จเลยแป๊บนึง โอ้สไนก็รัวเฮ้ยเฮ้ย ยศหนึ่งเพชรโปรครับคุณผู้ชมฝากไปส่งแบรนด์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีใครส่งเดี๋ยวกูส่งเองก็ได้ ไม่งอ โอ้ยสัตว์โคตรรัว โอ้ยเอ้ย เฮ้ย คุย เฮ้ยจะฟันกูทำคุยอะไรไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเฮียนี่อีกแล้วแม่งก็มีดกู อืมอย่ามามีดกับกูไอ้สัตว์ไอ้สัตว์นี่ห้องสไน เฮ้ย โอ้โหก็จะโดน ฝีมือกูตก อับมาก เออร่วมด้วยช่วย ช่วยกันมีดมากไอสัตว์พวกมึง ไอ้เหี้ยยิงโดนแต่ไม่ตาย ไอสัตว์กูขอมีดสักตาเถอะหรอวะไอสัตว์กูไป อ้าวมาเลยตายแล้วว่ะ อยากจะเอ้ยไอสัตว์มาจากไหนเนี่ยไอ้คุย ไงล่ะมึงเจอเอลอาซิมอฟกู ไอ้เหี้ยนั่นแม่งก็บุกฐานนี่กะ เจอเหยื่อเจอเหยื่อแต่ยิงไม่โดน เฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะ เพื่อนฟันแม่งดิ ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย เป็นไงล่ะมึงเจออาซิมอฟกู เฮ้ยเฮียหลบก่อนแม่งบาเลต อืม อ่า มาฐานนี้ดิสัตว์เจอกู ไม่มาแล้ววะ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วจอดแล้ว เฮ้ยยิงโดนแต่ไม่ตายไอสัตว์คุยบุกทายไปจังไอสัตว์ไอ้คุยเอ้ยมีดอีกเลยมึงไม่กันหนุ่มเชี่ยอะไรเด้อ โอ้โหสไน มันเป็นปืน เอ็ม สี่ เลยไอสัตว์ เฮ้ย อ๋อยิงทำคุยเลย เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยกระสุนเหลือนัดเดียว ถ้าโดนนี่แฟนแฟนผมเอ้ยโนสโคปแฟนสวยแล้วไป อืมเผื่อใครงงนะว่าแฟนสวยอะไร ก็นัดสุดท้ายแฟนสวยไงเออ ไม่รู้นะเห็นเขาพูดกันก็มั่วอย่างนั้นแหละ โอ้โหเยอะเยอะ เยอะ คุยเอ้ยจะลุมกูทำไม แหมใช้แอมเหมือนกันเลยเยส ปืนควายแล้วมึงปืนอะไรคือไอสัตว์ไอสัตว์ปืนมึงเกลียดปืนนี้ไอ้เหี้ยมึงตายไปเจอมีดกูไอ้สัตว์ ไหนเนี่ย เฮ้ยหลังหลังมาหลังมา อย่ามามีดกับกู กูซื้อปังตอมาแล้ว อย่ามีด อืมเฮ้ยไอสัตว์ปืนเหี้ยนี่แก ไงบาเลตยังตาย มึงเอายังไงกับกูวะไอสัตว์เอาปืนบาเลตมาเออ <laughs> ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้สัตว์ยังไม่ได้เล่นเลยบาเลต สัตว์ปิดแม่งไม่เล่นละ
ก็ขอเวลาแค่สามนาที oh baby girl โปรดฟังฉันทีทำไมฉันง้อไม่หายสักทีได้โปรดที่รักโปรดฟังฉันทีขอเวลาแค่สามนาที oh baby girl โปรดฟังฉันทีทำไมฉันง้อไม่หายสักทีได้โปรดที่รักโปรดฟังฉันที